ก๊อกก๊อกก๊อกข้อความค่ะเพื่อนๆข้อความใครกันนะ เดี๋ยวขอมาเช็คหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นข้อความของใครสำหรับใครที่ได้เจอคลิปนี้ อาจจะไม่ใช่ความบังเอิญข้อความนี้อาจจะเป็นของคุณ แต่ถ้าความสัมพันธ์มันใช่ จริตมันได้ นั่นคือข้อความของคุณจากเขาคนนั้น แต่ถ้าจริตไม่ได้ความสัมพันธ์มันไม่ใช่เพื่อน มันก็ไม่ใช่เรื่องของเพื่อน นะ อย่าให้พูดเยอะ และอย่าให้พูดซ้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องของเพื่อน <laughs> อย่าคิดซะว่าดูนิทานขำๆของแม่มดละกันนะคะ เพื่อนๆค่ะโอเค ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเวลานี้เป็นยังไง ก่อนที่จะไปฟังข้อความ คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ขออนุญาตนะคะ ว้าว ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเวลานี้นะ เขาคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงเนี่ย เขาเป็นระดับผู้นำผู้บริหาร ตำแหน่งใหญ่โตเลยแหละ เป็น CEO ในองค์กรนะคะ เป็นคนน่าจะ เป็นผู้ชาย จะเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่า คุณ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายได้แม่ม่ายได้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณก็ได้สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วกันนะคะ สลับเอากันเด้อเอาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้มีลูกติดได้นะคะ ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวแล้วอายุมากกว่านะคะ ส่วนตัวคุณก็คือเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือทำงาน เป็นคนสวย เป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่แต่งตัวดูดีมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนเซ็กซี่ได้ดูจากมีแมวดำนะคะ เป็นคนสวยเซ็กซี่แต่งตัวดีเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะ เป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วในหน้าที่การงานทุกๆอย่าง power ไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่ว่าคุณน่าจะมีอายุที่อ่อนกว่าเขานะคะ ความสัมพันธ์คือ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้คุณ คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้ คุณไม่สามารถรับความสัมพันธ์จากคนอื่นได้ เพราะคุณรอคนเนี้ย รออีตาเนี้ย รอยายคนเนี้ย ในเวลาเนี้ย คุณเศร้าเสียใจมากๆ แล้วคุณก็ต้องการแค่เพียงความสัมพันธ์กับคนคนนี้เท่านั้นในเวลานี้นะคะ ถ้าจริตมันได้ความสัมพันธ์มันใช่ ไปกันต่อนี่คือข้อความจากเขาถึงคุณ แต่ถ้าจริตไม่ได้ความสัมพันธ์ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องของเพื่อนนะ I'm so sorry นะคะอ่ะไปเช็คข้อความก็ของเขาหน่อย เขามีอะไรจะพูดกับเพื่อนของแม่มดข้าวปุ้นคะพูดมาเลยค่ะ เสียงอะไร เสียงเขาคนนั้นแน่เลย เข้ามาก๊อกก๊อกก๊อกข้างๆแม่มด โอเค พูดมา เดี๋ยวจะพูดอะไรคะ พูดมา ข้างบนนิดเดียว <laughs> ไม่อยากให้เขาพูดเยอะหรอก พูดมาก อยากให้มาพูดให้ฟังจริงๆมากกว่า ไม่ใช่ให้มาพูดกับไพ่แบบนี้ 1 2 3เรา อายอะ เราไม่กล้าคุยกับเธอ <laughs> แต่เราอยากเจอทุกวันเลย อยากให้มาหา แล้วก็อยากไปหา เราอาจจะนิ่งเงียบและก็ดูมีมาดขรึมดูเป็นคน เฉยชา หรือบางทีก็พูดจารุนแรง พูดจาไม่เข้าหูเธอบ้าง หรือพูดจาไม่ดีกับเธอ พฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆที่เราเคยทำอ่ะ เรา ขอโทษ เราเสียใจนะ ที่ทุกครั้งที่เจอกัน มันไม่ได้มีความสัมพันธ์ดีๆอะไรเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายก็เดินหันหลังจากกันไป โดยที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลย เธอเป็นคนอ่อนหวาน เธอเป็นคนอ่อนโยน เธอเป็นคนน่ารัก แล้วเราไม่รู้เป็นไรอ่ะ เรากลัว ว่าเธอจะเข้ามา ทำให้คนที่กล้าหาญเข้มแข็งอย่างเราต้องตกอยู่ในอำนาจของเธอ เธอเป็นคนดี มาลักษณะชมอีกแล้ว เธอเป็นคนดี เธอเป็นคนธรรมะธรรมโม เธอคงอยากได้ความชัดเจนจากเราใช่ไหม อยากได้ความยุติธรรมสินะ เธอคงอยากเจอผู้ชายที่มีศีลเสมอกัน เจอผู้หญิงที่มีศีลเสมอกัน เป็นคนดีที่เหมือนกับเธอ ใช่ไหม ขอโทษทีค่ะ ขอโทษ ขอโทษทีค่ะ เธอน่ะ เราพูดเลยนะ ว่าเหมาะมากๆ ที่จะมาเป็นแม่บ้านของเรา มาเป็นพ่อบ้านของเรา เธอเป็นคนน่ารัก คนอบอุ่น คนใจดี เหมาะที่จะมาเป็นแม่ของลูก พ่อของลูก เพราะเธอเป็นคนสวย ทำงานบ้านก็เก่ง ทำกับข้าวคงอร่อยสินะ แต่ก็ไม่เคยชิมเหมือนกันอะ ใบสุดท้าย เขาชมเก่งมาก โอ้ย มีแต่คำชม เธอสวย เธอหล่อ เธอดูดีมากในเวลาเนี้ย เธอเป็นคนโสดที่ดูดีมากๆ อิจฉาความโสดของเธอจัง เธอคงโปรยเสน่ห์ไปทั่วแล้วสิ คงมีคนเข้ามาชอบเธอเยอะอะ เพราะเธอดูดีขนาดเนี้ย ตอนนี้เธอมี9เหรียญ ขาดแค่อีกเหรียญเดียว ก็คือการสละโสดของเธอสินะ อิจฉาจัง ใครกันนะจะได้กุมหัวใจของเธอ ใครกันนะที่เธอจะรับเหรียญจากเขา ให้มันครบ10เหรียญ อยากเป็นคนนั้นอะ ได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ ที่เขาอยากคุยกับคุณนะ ออกแนวลักษณะชม ชมเก่ง โอเค สำหรับวันนี้แม่มดเขาเป็นคนล่ำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย